สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty พามาที่เทศบาล ห้า ตำบลธรรมศาลา เป็นบ้านติดถนนใหญ่ทางเข้ากรุงเทพ มีเนื้อที่ สามสิบสอง ตารางวา ทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวปลูกเองไม่ติดใครไม่แออัด บ้านสภาพดีไม่เสียค่าส่วนกลาง เข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอกับห้องนั่งเล่นกว้างๆค่ะ สามารถเอาไว้รับแขกก็ได้ ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารและโซนครัวค่ะ บริเวณครัว built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับด้านล่างจะมีห้องน้ำไว้ให้หนึ่งห้องค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นสองกันเลย สำหรับชั้นสองจะมีห้องโถงกว้างๆสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องอเนกประสงค์ได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีห้องนอนอีกสองห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ มาต่อกันที่ห้องที่สอง ห้องนี้สามารถเดินไปที่ริมระเบียงมองเห็นวิวได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นสามค่ะ ชั้นนี้จะมีทั้งหมดสองห้องนอนและสองห้องน้ำ ทุกห้องนอนมีขนาดกว้างขวางมากๆค่ะ บรรยากาศก็ดีๆเหมาะแก่การพักผ่อน ถ้าหากว่าใครสนใจบ้านดีๆหลังนี้ ติดต่อ Postperty เลยค่ะ